จากเหตุการณ์คนร้ายก่อเหตุกราดยิงภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก อบต.อุทัยสวรรค์ จังหวัดหนองบัวลำภู เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น ผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง และขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวผู้สูญเสีย และขอส่งความห่วงใยต่อผู้บาดเจ็บ รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ที่ได้ทุ่มเทให้การช่วยเหลือผู้ได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์ดังกล่าว ผมขอพรพระศรีพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคารพนับถือของทุกท่าน โปรดคุ้มครองให้ผู้บาดเจ็บทุกรายปลอดภัย และหายดีขึ้นในเร็ววัน ขอบพระคุณครับ
อันนี้ไม่ติดครับพี่โจโอเคครับ เริ่มถ่ายนะครับ
ซ้อมไว้ซ้อมไว้เราของตรงนี้ขยับได้อีกอยู่เพราะเวลาเราเขียนบางทีเราอาจจะที่ห้าถึงยี่สิบหกแล้วก็